เรื่องเล่าอภินิหารหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องท่านชอบทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวและสัตว์ทุกชนิด ขนาดหมูป่าเปียวๆ ท่านยังนำมาเลี้ยงเดินไปเดินมาแถวใต้เตียง หมายถึงกระดานแผ่นเดียว ที่ท่านนอน การทำไร่ท่านให้ลูกศิษย์และหลานๆทำ ท่านไม่ได้ลงมือทำเอง เคยปรากฏมีขโมยมาขโมยวัวของท่านไปสองตัว พอลูกศิษย์มาบอกว่าวัวหาย ท่านถามว่ามันไปทางไหน ลูกศิษย์ก็ชี้มือว่ามันขโมยไปทางนั้น ท่านก็เดินตามหาเดินไปตามรอยวัว พอเห็นรอยเท้าวัว และคนจูง ก็นั่งยองๆลงมองรอยนั้น สักครู่จึงลุกขึ้นมาบอกกับลูกศิษย์ว่า มึงไปตักน้ำไว้ให้มันกิน เดี๋ยวมันกลับมามันเหนื่อย มันหิว ลูกศิษย์งง แต่ก็เตรียมไว้ตามที่ท่านสั่ง อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ขโมยสองคนก็จูงวัวเข้ามาหาหลวงพ่อ ด้วยอาการเหนื่อยหอบตัวสั่น พอเห็นท่านก็ก้มลงกราบกลางดิน พร้อมกับพูดว่า ผมเข็ดแล้วครับ ต่อไปผมจะไม่ลักของหลวงพ่ออีกแล้วครับ หลวงพ่ออย่าทำผมเลย ท่านจึงกล่าวขึ้นว่า เออไอระยำนี่ ดีแต่กูเป็นพระเสียนะมึง ไม่งั้นมึงโดนดี วัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่ม มีอยู่หลายแบบหลายประเภทอาทิ เหรียญรูปพัดพุตาน บางคนเรียกเหรียญกงจักร เหรียญรูปเสมา พระเนื้อดินหน้าตะโพน พระโคนสมอ พระร่วงเนื้อดินเผา ตะกรุด ลูกอม เสื้อและผ้ายัน ซึ่งแต่ละประเภทมีจำนวนไม่มากนัก บางชนิดมีราคาเช่าหากันค่อนข้างสูง เช่น เหรียญรูปพัดพุตานพิมพ์หูเดียว หลังยันหนุมานอมพลับพลา ไม่ใช่ราหูอย่างที่บางคนเข้าใจ สำหรับประเภทพระเครื่อง ที่รู้จักกันกว้างขวาง เห็นจะได้แก่ พระดินหน้าตะโพน หรือเมื่อก่อนเรียกว่า พระพลายเพชรดินหน้าตะโพนหลวงพ่อแช่ม ยังพอพบเห็นกันและมีราคาไม่แพง เรื่องอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่ต่างจากมงคลวัตถุอื่นๆ เหมาะแก่ผู้ที่ศรัทธาจะแสวงหาไว้เพื่อคุ้มครองป้องกันภัย เกี่ยวกับพระพายเดี่ยวเนื้อชินหน้าตะโพน และอภินิหารของหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง มีเรื่องราวปรากฏอยู่ในหนังสือพระเครื่องฉบับหนึ่งดังนี้ จากคำบอกเล่าของญาติผู้ใหญ่ซึ่งเป็นสานุศิษย์ของท่าน ได้ถ่ายทอดให้ฟังมานานแล้วว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอุบัติขึ้น ญี่ปุ่นได้กรีธาทัพผ่านประเทศไทยเข้าไปยังพม่า เป็นเหตุสำคัญให้ต้องกระโจนเข้าสู่สงครามอย่างไม่ตั้งใจ ด้วยเหตุนี้ สิบโทอาวุธจิรางกูลซึ่งเป็นผู้เล่า ซึ่งรับราชการทหารปืนใหญ่มีหน้าที่ประจำจุดแจ้งสัญญาณภัยทางอากาศอยู่แถบจังหวัดนครปฐมถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวแถวงิ้วราย วันหนึ่งซึ่งเป็นวันหยุดจึงได้เดินทางไปหาเพื่อนสนิท ซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าสถานีรถไฟจังหวัดนครปฐม ในขณะนั้นเป็นเหตุบังเอิญที่หลวงพ่อแช่มมีกิจนิมนต์ต้องโดยสารรถไฟเข้ากรุงเทพ เมื่อสิบโทอาวุธไปพบเพื่อน ซึ่งในสถานีก็ได้ชวนไปนมัสการหลวงพ่อด้วย ขณะเดียวกันหลวงพ่อแช่มได้เดินลงจากสถานีเข้าไปในตลาด ฉับพลันที่เห็นหลวงพ่อซึ่งครองจีวรแบบลวกๆตลบขึ้นพาดบ่า สบงก็นุ่งหยักรั้งดูไม่เป็นการสำรวมอย่างสมณวิสัยจึงเกิดอกุศลจิตขึ้นมาว่า เราได้ยินกิตติศัพท์ความเกรียงไกรทางพุทธาคมเลื่องลือกระฉ่อนอยู่ในขณะนั้น เมื่อมาเห็นตัวจริง ดูท่านจะบ้าบ้าบอบอไม่เต็มบาทเอาเสียเลยทำให้เสื่อมศรัทธาไปมาก พอท่านหวนกลับมาที่สถานีอีกครั้งเมื่อใกล้เวลาที่รถไฟจะเข้าจอด นายรถไฟก็ได้เอาตั๋วโดยสารเข้าไปถวายพร้อมกับดึงมือผู้เล่าให้มากราบนมัสการขอของขลังไว้คุ้มครองป้องกันภัยซึ่งเจ้าตัวจะไม่เต็มใจนักแต่ทนเพื่อนรบเร้าไม่ไหว พอกราบท่านแล้วก็เงยหน้าขึ้น หลวงพ่อได้พูดโพล่งออกมาว่า ไหนเมื่อกี้นี้มึงว่ากูบ้าบ้าบอบอ แล้วมึงจะมาขออะไรอีกวะ เล่นเอาท่านผู้เล่าถึงกับผงะ พลางนึกในใจว่า เอเราคิดของเราอยู่ในใจ แต่เหตุไฉนท่านจึงทราบความซึ่งคิดอยู่ แต่ตอนแรกพลันหายไปหมด ท่านต้องเป็นผู้สำเร็จอภิญญาแน่ จึงทราบวาระจิตของผู้อื่นได้อย่างแจ่มแจ้ง หลวงพ่อองค์นี้ต้องไม่เบาแล้ว ก็ได้คลานไปกราบที่ตัก จะเป็นด้วยผู้เล่าอยู่ในเครื่องแบบทหารหรืออย่างไร ท่านจับหัวบริกรรมเป่าให้และควานลงไปในย่ามหยิบเอาพระพิมพ์เนื้อดินสีเทารูปสามเหลี่ยมขนาดเล็กคล้ายพระพิมพ์พลายเดี่ยวซึ่งเรียกกันว่าพระดินหน้าตะโพนยื่นให้องค์หนึ่งแล้วก็ล้วงหยิบขึ้นมาอีกห้าองค์พร้อมกับพูดว่าเอาเอาไปให้ลูกน้องเอ็งทุกคนด้วยนะ นับเป็นความอัศจรรย์อีกครั้ง ที่ท่านทราบได้อย่างไรว่า มีทหารอยู่ตามจุดด้วยกันอีกห้าคนพอดี ต่อมาได้ทราบว่าหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง ท่านไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนัก การครองจีวรก็เป็นไปตามความพอใจ ไม่ได้คำนึงถึงระเบียบแบบแผนเท่าไร ศรัทธาที่เคยเสื่อมถอยไป ในตอนแรกกลับเพิ่มพูนขึ้นเป็นอีกเท่าทวี เมื่อได้พบกับอาจารย์ผู้แสดงความสามารถ จากนั้นพอสบโอกาสก็มากราบนมัสการและฝากตัวเป็นสานุศิษย์ด้วยผู้หนึ่ง และได้รู้เรื่องราวที่แปลกประหลาดของท่านอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลวงพ่อทำนา มีอุปกรณ์ที่ใช้ครบครัน ขอบเขตคันนานั้น ย่อมจะติดอยู่กับชาวบ้าน ท่านปล่อยควายให้แทะเล็มหญ้าอย่างอิสระ ส่วนตัวหลวงพ่อนั่นก็นอนอยู่ที่กุฏิ พอเห็นควายทำท่าจะล่วงล้ำ เข้าไปกินข้าวในนาของคนอื่น ท่านก็เอาผ้าที่พาดบ่ายกขึ้นสะบัดเสียทีหนึ่ง เจ้าควายที่กำลังอยู่กลางทุ่ง สุดลูกหูลูกตาก็จะหันกลับทันที เป็นความอัศจรรย์ครั้งที่สาม ซึ่งพบเห็นมาด้วยตาของตนเอง หลวงพ่อมีความสามารถที่จะคุ้มครองคนหรือสัตว์ได้ ชั่วระยะสุดสายตา ผู้ที่เรียนสำเร็จวิชานี้จะต้องเป็นผู้สำเร็จกสิณด้วย จึงจะบังเกิดผลได้จริง เหตุฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องจึงเก่งกาจนักหนา นั่นเพราะท่านสำเร็จกสิณและได้อภิญญา ลักษณะของพระดินหน้าตะโพนมีส่วนคล้ายพระพายเดี่ยวอยู่เหมือนกัน เพียงแต่มีขนาดย่อมกว่ามาก ด้านหน้าเป็นรูปพระนั่งปางมารวิชัย สถิตภายในซุ้มเรือนแก้ว พิมพ์ตื้นๆไม่ชัดเจน ด้านหลังเป็นรูปยันประทับจมลึกลงไปในเนื้อ กรอบพิมพ์ของท่านเป็นรูปสามเหลี่ยมกลีบบัว ขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เซนติเมตร สูงประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตร ขนาดพระจะเล็กใหญ่ไร่เลี่ยกัน เนื้อหาเป็นเนื้อดินผสมว่าน และผงวิเศษมีสีเทาอมเขียวเป็นพื้น สีเขียวอมเหลืองก็มีแต่พบน้อยกว่า พระพายเพชรผงดินหน้าตะโพน แม้ในด้านความนิยมจะมีไม่มาก แต่ของเทียมนั้นก็มีมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่พระเครื่องพิมพ์นี้ยังมีราคาอยู่ในหลักสิบเท่านั้น ลักษณะพระเทียมที่ว่าพิมพ์จะตื้นมากและเพี้ยนไปเล็กน้อย ยันด้านหลังก็เลอะเลือนไม่ลึกชัด เนื้อหาออกเป็นสีดำเหลือบน้ำเงิน หรือสีครามเนื้อสดไม่แห้ง เมื่อก่อนพระปลอมดังกล่าว มีวางจำหน่ายอยู่แถบบริเวณวัดมหาธาตุ ท่าพระจันทร์ ปัจจุบันไม่ค่อยจะได้เห็น เข้าใจว่าคงจะมีคนหลงเช่ากันไว้ โดยคิดว่าเป็นของแท้ หรือแม้กระทั่งศูนย์พระเครื่องบางแห่ง ก็มีพระปลอมนี้วางอยู่ อาจเป็นด้วยว่าเจ้าของศูนย์พระคงจะไม่ทราบ เพราะบางคนที่เพิ่งหัดเล่นพระมาสัก สามสี่ ปี พอมีสตางค์หน่อยก็เปิดศูนย์ขายพระ ฉะนั้นที่มีคนคิดว่าพระตามศูนย์จะต้องแท้ทั้งหมดคงจะไม่จริงแน่ การคิดจะเช่าพระดินหน้าตะโพนของหลวงพ่อแช่ม จึงต้องพิจารณากันให้ดีเสียก่อน ส่วนราคาเช่าหาอยู่ในราว สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ขอบคุณครับ